สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเก็บคอนะคะ พอดีตัวเสื้อยังถักเพิ่มความยาวยังไม่ถึงระบายนะคะ มาแนะนำการถักเก็บคอค่ะ คอเสื้อค่อนข้างกว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะคล้องไหมเข้ามาที่ห่วงตรงไหนก็ได้นะคะ เก็บเหมือนตัวนี้นะคะ อยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 7 แถวค่ะทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มแถวที่1นะคะ คล้องไหมเข้ามาที่ในห่วงนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ขึ้นมา 3 พันหัวเข็มขึ้นหลักที่2ขั้นกลางด้วยโซ่2นะคะ หลักที่3 4 ลงจุดเดิม แถวแรกจะยังไม่ค่อยแคบนะคะ ก็จะเท่าเดิมแถวแรกนะคะ โซ่3ค่ะ ข้าม1ห่วง มาที่ห่วงนี้เลยนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น2หลัก ขั้นกลางด้วยโซ่2แล้วก็หลักที่3 4 ลายนี้ค่ะ วนรอบคอเสื้อเลยนะคะ แถวที่1 โซ่3 ข้ามห่วงนี้มานะคะ มาที่ห่วงถัดมา ขึ้น2หลักก่อน โซ่2 แล้วก็หลักที่3 4 โซ่3ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ข้าม1ห่วงมา มาที่ห่วงนี้ ตัวที่4 ลายเดียวกันวนรอบคอเสื้อได้เลยนะคะแบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่1ค่ะ วนรอบคอเสื้อได้เลยค่ะ ค่ะ วนมารอบงานนะคะ เสร็จแล้วถึงจุดเชื่อมต่อ โซ่3นะคะ ไป X ลงที่หลักแรกได้เลยนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ ต่อไปแถวที่2 ขึ้นโซ่3นะคะ พันหัวเข็มถักหลักที่2 ขั้นกลางดอก ด้วยโซ่2แล้วก็หลักที่3 4 โซ่2นะคะ แล้วก็ตัวต่อไป งานจะถูกลดลงมา โซ่1ครั้งนะคะ โซ่ถูกลดลงไป1ครั้งค่ะ โซ่2นะคะ แล้วก็ขึ้นตัว มาปกตินะคะ เหมือนกันวนรอบงานเลยนะคะ โซ่2พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น2หลัก ขั้นด้วยโซ่2พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็หลักที่3 4 โซ่2นะคะ ตัวต่อไปค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น2หลักก่อน โซ่2แล้วก็หลักที่3หลักที่4โซ่2แล้วก็ขึ้นตัวต่อไป วนรอบคอเสื้อได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คล้ายๆเหมือนกันกับตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่2จะมีทั้งหมด7แถวนะคะ ตอนนี้ก็ถักแถวที่2วนรอบงานได้เลย วนรอบงานมาจบแถวที่2นะคะ จุดเชื่อมต่อก็ โซ่2ต่อลงไปที่จุดเริ่มต้นงานค่ะ แถวที่3ค่ะ เลื่อนห่วงมา ตรงกลางของลาย ขึ้นโซ่3พันหัวเข็ม ถักหลักที่2ขั้นกลางด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็หลักที่3 4โซ่1ตัวที่2ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1ทุกตัวนะคะ งานก็วนไปเรื่อยๆ ลายเดิมค่ะ แต่ลดแค่โซ่นะคะ ขึ้น2หลัก ขั้นด้วยโซ่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1 วนไปตัวต่อไปค่ะ ขึ้น2หลัก โซ่2ตามด้วยหลักที่3หลักที่4แล้วก็โซ่1ไปขึ้นลายถัดไป วนไปแบบเดียวกันรอบงานได้เลยนะคะ สิ่งที่ถูกลดก็คือโซ่ระหว่างลายนะคะ ลดลงมาเหลือโซ่1ทุกตัวนะคะ แล้วก็วนรอบงานนะคะ วนมารอบงานนะคะ เสร็จแล้วมาถึงจุดเชื่อมต่องาน พันหัวเข็มค่ะ แทงผ่านลงไปที่โซ่ที่3แล้วก็ปลดครั้งเดียวเลยนะคะ ต่อไปแถวที่4ค่ะ ขึ้นโซ่3พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักที่2โซ่1ขึ้น1หลักตรงกลางเนี่ยนะคะ โซ่1ลงในช่องโซ่ไป2ครั้ง โซ่1แล้วก็ลงตรงกลางดอก1ครั้ง โซ่1ลงในช่องโซ่ไป2นะคะ โซ่1ลงตรงกลางดอก1โซ่1ค่ะ ลงในช่องโซ่2ครั้ง โซ่1แล้วก็ลงตรงกลางดอก1ครั้งแบบนี้นะคะ ลายเดิมวนรอบงานได้เลยนะคะ ถึงแถวที่4แล้วค่ะ โซ่1นะคะ แล้วก็ลงในช่องโซ่ไป2โซ่1ลงกลางดอกค่ะ เดี๋ยววนมารอบงานแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อแถวที่5นะคะ ค่ะ วนมาจนรอบงาน เสร็จแล้วก็ถึงจุดเชื่อมต่องานนะคะ ใช้พันหัวเข็มค่ะ แทงผ่านลงไปที่โซ่ที่3ของจุดเริ่มต้นงาน ปลดทีเดียว ขึ้นโซ่4นะคะ ขึ้นหลักลงในช่อง จุดเริ่มต้นโซ่4นะคะ ต่อไปก็โซ่1ขึ้นหลักลงในช่อง งานถูกลดลงไปเรื่อยๆนะคะ โซ่1แล้วก็ขึ้นหลักลงทุกช่องเลยค่ะ ที่เป็นช่องว่างนะคะ ถึงแถวที่5แล้วนะคะ โซ่1แล้วก็ลงในช่องไปทุกช่องเลย เนี่ยค่ะ วนรอบงานเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อที่จุดเริ่มต้นงานนะคะ แถวที่5นะคะ วนรอบงาน ถึงจุดเชื่อมต่องานก็ใช้พันหัวเข็มเหมือนเดิมค่ะ แทงผ่านไปที่โซ่ที่3 ปลดทีเดียว แถวที่6ค่ะ ขึ้นโซ่3พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักขึ้นมาอีก2ครั้งนะคะ ในช่องเดิม X ข้ามไป1ช่องแบบนี้ค่ะ ขึ้นโซ่3นะคะ พันหัวเข็มขึ้นหลักขึ้นมาอีก2ครั้ง ลงในช่องเดิม X ข้ามไปอีกช่องหนึ่ง แถวที่6นะคะ ขึ้นโซ่3 พันหัวเข็ม ขึ้นหลักมา2ครั้ง X ข้ามช่องไป1ช่อง แล้วก็วนรอบงานได้เลยนะคะ ตัวต่อไปก็ขึ้นโซ่3 พันหัวเข็ม ขึ้นหลักขึ้นมา2ครั้ง X ข้ามช่องไป1ช่อง ขึ้นโซ่3ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักมา2ครั้ง X ข้ามไป1ช่อง แล้วก็วนรอบงานได้เลยนะคะ แถวที่6นะคะ วนมารอบงานนะคะ ตัวสุดท้าย แถวที่6นะคะ ตัวสุดท้าย เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วง ขึ้นโซ่2นะคะ พลิกงานกลับ พลิกงานกลับจะถักวนกลับมานะคะ ขึ้นหลัก1ครั้ง เสร็จแล้วก็ X ลงไปที่ห่วงโซ่นะคะ ขึ้นโซ่2 ขึ้น1หลัก X ไปที่ห่วงโซ่ แล้วก็วนกลับมา จนรอบงานค่ะ แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่7 ก็จบงานเรียบร้อย โซ่2 แล้วก็ขึ้น1หลัก X ลงไปที่ห่วงโซ่ ถ้ากลัวคอจะกว้างมากก็ถักแน่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยหลวมคอก็จะยัง เปิดอยู่ ค่ะ ยังเป็นคอแบบ กว้างอยู่ วนรอบงานได้เลยนะคะ ขึ้นโซ่2 แล้วก็ X ไปที่ห่วงถัดไป โซ่2 พันหัวเข็มขึ้น1หลัก X ไปที่ห่วงถัดไป ค่ะ วนมาจนจบงาน ห่วงเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ เราถักวนมารอบงาน ก็ตัวสุดท้าย ขึ้นโซ่2นะคะ แล้วก็ขึ้น1หลัก X ลงไปที่ห่วงเริ่มต้นงาน เลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็โซ่1 ตัดไหม เก็บไหมค่ะ ดึงเข้ามาด้านนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าด้านนี้เป็นด้านผิดค่ะ เก็บปลายไหมเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาดูคอเสื้อกันนะคะ ค่ะ เก็บคอทั้งหมด 7 แถวค่ะ 7 แถวจะได้คอกว้างอยู่ประมาณ ถ้าวัดตรงนะคะ 9 ก็ 18 นะคะ แต่ถ้าเกิดเว้าก็ 24 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สอนเก็บคอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแนะนำวิธีการถักต่อแขนนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาถักต่อแขนเสื้อกัน แล้วก็ตัวเสื้อก็ถักยาวลงไปประมาณ 15 ถึง 18 นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นส่วนของระบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปถัดไปค่ะ